เอาแล้ว นี่ลิเกเมืองกาญบ้านกู
ระวังตัวลูก
เอ่ยมันสุดแค้น ฝังแน่นอยู่ในใจ เมื่อมอง
มาแล้วเหรอ
สินทู ตัวกูน่ะจำได้ ฟันนางกูได้ขวาน เฮ้ยมึงนั้นจำได้ไหม
เหยียบผิดนะทำเสือ
ระวังตัวเว้ย
วันนี้ไม่เหลือ แม้แต่ลาย พอลูกผูกสัมพันธ์ ไอ้เดรัจฉานมาหมิ่นชาย ปีปีกหนีก็ไม่พ้น ข้างล่างข้างบนกูจะตามมึงไป
สุดแค้นใจข้า
พ่อ อะไรเราอย่าปล่อยให้ไปนะแน่นอนอยู่แล้ว
ดูหรือมึงมา มันหมาย บุญส่ง โพสี ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ลิเกเมืองสิงห์ลิเกเมืองสิงห์
เฮ้ยฝนตกมายิ้มยิ้มพันตัวเธอเลยมาชิมเราจะไปเก็บเห็ด
เดี๋ยว
อาจารย์เห็ด
เดี๋ยว
มามากไหม
ไอ้เหี้ยมึงเอาไปเล่นแล้วกูจะเล่นอะไรอ่ะ
เขาไม่บอกกูอ่ะ
ตลกไม่เล่น
ไม่รู้อ่ะ
กระจองงองและกระจองงอง
เอาวะ
กระจองงองกระจองงอง เจี๊ยบไม่ร้องเลยหรือไง
พอเขาลอง ดูจังหวะอยู่ขอบคุณครับ
ตะลึงเซ่อเมื่อจ้องไม่รู้จะร้อง อะไร
อ้าว พอไม่นึกว่ามาแล้ว
นี่ผิดคาดปาดหน้าเค้ก พี่เจี๊ยบผิดคาดปาดหน้าเค้กบุญส่งนะมันเด็กเลี้ยงควาย
โอ้โห
ฟังเอ่ยฟังคำโอ้ยฟังเอ่ยแล้วมันฟังคำแม่ละกูช้ำหัวใจเอ้าพ่อคุณพ่อทูลพ่อทูล ยืนเฉยทำไม มันด่านี่ผมเป็นลิเกมือเดียวกับพี่เนี่ย
ว่าพ่อเลี้ยงควายมีเขา พ่อเลี้ยงควายน้องมีเขาเมียพ่อเล่ามีเขาเหมือนควาย พ่อเมียพ่อคนหรืออะไร
เลี่ยงหลบเลยนพรัตน์ ไม่เลี่ยงหลบเลยนพรัตน์ เราชี้ให้ชัดกันว่าเฉิดชายมาร้องแบบพี่แบบนี้ดีไหมหนอ
อะไรอ่ะ
เพราะรูปหล่อคงไม่เลวไหล ก็ร้องแบบนี้แบบพี่ที่ว่า
แบบไหน
ร้องเข้าท่ากันร้องบ้างไหม ร้อง เต้นไปแล้วก็เข้าทีต้องร้องแบบพี่นกจะเป็นไรไป
ฟังคำแล้วพี่เอกรัตน์
เอามีกองเชียร์เอา
ฟังคำแล้วพี่เอกรัตน์
เฮ้ยมันดี
ตัวน้องแล้วก็ชักแล้วจะทนไม่ไหว พี่จ๋าแล้วว่าพี่จ๋าเอ้าคุณพี่มาต้องไปรับมาลัย โย
ว่าไม่มี โอ้โหเป็นไงมีแยกแยะแผ่นเสียงด้วย ร้องร้องกันว่าการุณ
เฮ้ย
ร้องร้องกันว่าการุณอยากฟังเสียงคุณว่าทูลไทย
เอาแล้ว
พ่อพ่อพ่อฟังลูก
อะไรวะ
พ่อพ่อโปรดฟังลูกสองเราคงทุกข์นะทูลไทย เราเหมือนหมามองเครื่องบิน คงจะสิ้นด้วยความหมาย ตาชำเลืองมองทำไม
ตาชำเลืองก็มองมา ขอบคุณนักหนาว่าคุณยาย ร้องมั่งละสิพี่เจี๊ยบ ร้องมั่งละสิพี่เจี๊ยบ จะนิ่งเงียบอยู่ยังไง
เออ เอา
เฮ้ยเยอะ
เฮ้ย
เยอะเยอะ ขอบคุณและเจ้าของรางวัลที่ให้ฉันละมามากมาย
โอ้โห
ให้ร่ำรวยร่ำรวยทรัพย์ รวยเถอะครับเชื่อผมไหม
บอกหน่อยพร่ำเพรีย บอกหน่อยพี่บุญส่งพร่ำเพรีย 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 กูเรียกมึงให้ร้องหรือไง
ขอโทษแล้วกูขอโทษ อย่าได้โกรธนะไอ้พี่ชาย
มาเลยมาเลยพวกพ่อ
เชิญเนาะ
มาเลยมาเลยพวกพ่อพ่อลูกหล่อไปยืนคู่ทูลไทย
พูดจึงถูกใจกูจริง และคนสิ่งนะเขาหล่อจะตาย
มีทั้งเตี้ยแล้วก็มีทั้งสูง มีทั้งสูงแล้วก็มีทั้งเตี้ยโอ้เอ้ย
เอาแม่ฟังไปแล้วก็ฟังมา ฟังไปแล้วก็ฟังมาแหม ไอ้บ้ากูห้ากูได้
ด่ากันเองแหละ
อยู่จังหวัดเดียวกันบ้านฉันนะจงฟังไว้ บ้านฉันนะคนนี้ใกล้ๆพรเทพพรทวีรู้ไหม
เฮ้ย
เนี่ยลิเกสิงห์บุรี อาจารย์เฮ ลิเกเล่นดี
เฮ้ย
วันเดียวมัน
มันคนละเพลง มันเพลงออกแขกเขา
เลอะเทอะ อะไร
ขอบคุณนะขอบคุณ ขอบคุณนะขอบคุณสนับสนุนดังเจรไน เขาให้แล้วว่าธนบัตร
เฮ้ย
เขาให้แล้วก็ธนบัตรยายให้พิพาทรับกันไว้
รับไว้นกหวีดยอดมะเร็งเอารับไว้นกหวีดยอดมะเร็งอย่าได้เกรงใจเขารู้ไหมฮะ อะไรของกูเนี่ย
เอ๊ะทำอะไรอ่ะ ไปทอนทำไม
ไม่ถอนพี่แบงค์พัน สงสารน้องนพรัตน์โอก จะเกลอไกลขอบคุณเจ้าภาพนั่นนา 16 เมษายนกมาใหม่ ร้องไปแล้วก็ร้องมา
สงสารกู สงสารกูด้วย
นกจ๋าร้องฝากใจ
คืนนี้นพรัตน์ ผิดพลาดขออภัยขอบพระคุณสามอ แล้วก็ทูลไทยขออย่าเจ็บและอย่าจน ให้ทุกคนจงสดใส ให้ผู้ชมราชบุรี นั้นเป็นเศรษฐีเมืองไทยโอกาสมีพบใหม่ เอ่ย ได้มาดู
ขอบคุณครับ